สวัสดีค่ะพี่ขาเรามาพบกันอีกแล้วนะคะพี่ฝากพี่ๆกดติดตามให้ช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องด้วยนะคะพี่มาค่ะพี่เรามาดูกันที่องค์แรกกันเลยนะคะพี่ขานะคะ องค์นี้จะเป็นเหรียญโบราณไม่ทราบที่นะคะพี่จะเป็นเลื่อมพลาสติกอย่างนี้นะคะพี่อ่าจะสะท้อนหน่อยนะคะพี่เพราะว่าเลื่อมพลาสติกนะคะพี่ตามภาพกันเลยนะคะพี่ตามภาพกันเลยค่ะพี่ขาถ้าภาพไม่ชัดพี่พี่ add ไลน์หาแม่ค้าได้นะคะพี่ขาที่เบอร์โทรศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์นะคะพี่ขานะคะเหรียญนี้แม่ค้าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทค่ะพี่เป็นเหรียญโบราณไม่ทราบที่นะคะพี่เป็นเหรียญเก่าโบราณไม่ทราบที่ค่ะพี่ขาแม่ค้าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทกันเลยค่ะส่วนอันนี้จะเป็นแหวนปิดตาหลวงปู่ยิ้มนะคะพี่ไม่ใช่ค่ะหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนค่ะพี่เป็นเหรียญปิดตาหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนนะคะพี่นะคะ นะคะพี่ตามภาพนะคะพี่ แหวนนี้แม่ค้าขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะพี่เป็นแหวนปิดตาหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนค่ะพี่แม่ค้าขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทกันเลยค่ะ ส่วนองค์นี้นะคะพี่ องค์นี้เหรียญอะไรอะองค์นี้หนูไม่ทราบว่าหลวงพ่ออะไรค่ะพี่นะคะเป็นพระนั่งอยู่บนโต๊ะอะค่ะพี่ เป็นเรื่องพลาสติกนะคะพี่องค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะพี่เป็นเหรียญไม่ทราบที่นะคะพี่ด้านหลังจะมียันค่ะเป็นเหรียญไม่ทราบที่องค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทกันเลยค่ะ ส่วนอันนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อขันวัดนกกระจาบนะคะพี่เหรียญหลวงพ่อขันวัดนกกระจาบเหรียญนี้แม่ค้าขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทนะคะพี่แม่ค้าขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะพี่เหรียญหลวงพ่อขันวัดนกกระจาบค่ะ ส่วนอันนี้จะเป็นตะกรุดหนังค่ะพี่ตะกรุดหนังดอกนี้แม่ค้าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทนะคะพี่ตะกรุดหนังแม่ค้าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะพี่ตะกรุดหนังค่ะส่วนอันนี้นะอันนี้จะเป็นเหรียญหลวงปู่ทิมนั่งพานนะคะพี่น่าจะนั่งพานแหละค่ะพี่ใช่นั่งพานถ้าไม่ใช่ก็ขอไม่ใช่นั่งพานละค่ะพี่เป็นเหรียญหลวงปู่ทิมค่ะพี่องค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทนะคะพี่เหรียญนี้แม่ค้าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทเลยค่ะเหรียญโบราณค่ะพี่ส่วนอันนี้จะเป็นพระลีลานะคะพี่ตามภาพนะคะพี่องค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทค่ะพี่ พระลีลาองค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทกันเลยค่ะพี่ ส่วนอันนี้จะเป็นเหรียญหลวง ปู่ เหรียญหลวงปู่ผ่านนะคะพี่เหรียญหลวงปู่ผ่านนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทนะคะพี่เหรียญหลวงปู่ผ่านนี้แม่ค้าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทกันเลยค่ะส่วนอันนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อวัดบ้านแหลมนะคะพี่เหรียญนี้แม่ค้าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทนะคะพี่เหรียญนี้แม่ค้าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทกันเลยค่ะส่วนอันนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อโบยนะคะพี่เหรียญหลวงพ่อโบยนี้แม่ค้าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทนะคะพี่แม่ค้าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทกันเลยค่ะส่วนองค์นี้จะเป็นรูปหล่อพระพุทธชินราชนะคะพี่องค์นี้จะเป็นรูปหล่อพระพุทธชินราชองค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทค่ะพี่แม่ค้าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทกันเลยค่ะส่วนอันนี้จะเป็นปิดตาหลวงปู่ เอี่ยมนะคะพี่ปิดตาปู่เอี่ยมนี่แม่ค้าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทกันเลยค่ะส่วนองค์นี้จะเป็นเหรียญเจ้าสัวหลวงปู่บุญนะคะพี่เหรียญเจ้าสัวปู่บุญนี้แม่ค้าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทนะคะพี่แม่ค้าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทกันเลยค่ะ ส่วนองค์นี้จะเป็นเหรียญปู่เอี่ยมค่ะพี่ปู่เอี่ยมนี่แม่ค้าขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทนะคะพี่เหรียญหลวงปู่เอี่ยมนี่แม่ค้าขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทกันเลยค่ะส่วนอันนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อกันค่ะพี่ เหรียญหลวงพ่อกันนี่แม่ค้าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทนะคะพี่แม่ค้าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะพี่เหรียญหลวงพ่อกันค่ะส่วนองค์นี้จะเป็นหลวงปู่สุขค่ะพี่แม่ค้าได้มาสภาพนี้นะคะพี่หลวงปู่สุขนี้แม่ค้าขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะพี่หลวงปู่สุของค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทกันเลยค่ะส่วนองค์นี้จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อทองสุขนะคะพี่องค์นี้จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อทองสุขค่ะพี่ขานะคะรูปหล่อหลวงพ่อทองสุของค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะพี่แม่ค้าขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะพี่ๆคนไหนสนใจองค์ไหนยังไงถ้าเกิดว่าภาพไม่ชัดยังไงพี่ๆแอดไลน์หาแม่ค้าได้นะคะพี่ขาที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์ค่ะพี่ขานะคะองค์นี้จะเป็นขุนแผนขี่ไก่ค่ะพี่ขุนแผนขี่ไก่นี่แม่ค้าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทนะคะพี่ขุนแผนขี่ไก่นี่แม่ค้าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทกันเลยค่ะส่วนองค์นี้จะเป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะคะพี่หลวงปู่ทวดเนื้อว่านองค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทนะคะพี่หลวงปู่ทวดเนื้อว่านองค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทกันเลยค่ะส่วนองค์นี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อลีนะคะพี่เหรียญพ่อลีนี่แม่ค้าก็ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทนะคะพี่แม่ค้าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทกันเลยค่ะส่วนองค์นี้จะเป็นเหรียญฉลุหลวงปู่ทวดนะคะพี่เหรียญฉลุหลวงปู่ทวดเหรียญนี้เลื่อมจับขอบโบราณอย่างนี้นะคะพี่แม่ค้าขอไว้ที่หกร้อยบาทค่ะพี่เหรียญนี้ค่ะพี่ขาแม่ค้าขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทกันเลยค่ะส่วนองค์นี้นะคะพี่ขาเป็นเหรียญโบราณไม่ทราบที่นะคะพี่เป็นเหรียญโอโบราณไม่ทราบที่นะคะพี่ขานะคะองค์นี้จะมีเหมือนมีพระพุทธนั่งอยู่ตรงกลางแล้วก็จะมีข้างๆเหมือนเป็นพระผู้หญิงหรือเหมือนเป็นแบบผู้หญิงพนมมืออยู่ข้างๆค่ะพี่นะคะ ตามภาพนะคะพี่เพราะว่าแม่ค้าเองก็ไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าเหรียญอะไรนะคะพี่ได้มาสภาพนี้นะคะพี่นะคะองค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทกันเลยค่ะส่วนองค์นี้จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินปีหนึ่งห้านะคะพี่รูปหล่อหลวงพ่อเงินปีหนึ่งห้าองค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทค่ะพี่แม่ค้าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทกันเลยค่ะส่วนองค์นี้จะเป็นรูปหล่อโบราณไม่ทราบที่นะคะพี่รูปหล่อโบราณไม่ทราบที่องค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทเหมือนกันค่ะพี่แม่ค้าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทกันเลยค่ะ ส่วนองค์นี้จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะพี่รูปหล่อหลวงพ่อเงินองค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทนะคะพี่แม่ค้าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทกันเลยค่ะ ส่วนอันนี้จะเป็นปิดตาไม่ทราบที่นะคะพี่องค์นี้จะเป็นพระปิดตาไม่ทราบที่องค์นี้แม่ค้าก็ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทเหมือนกันค่ะพี่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทกันเลยค่ะส่วนองค์นี้จะเป็นท้าวเวสนะคะพี่ท้าวเวสองค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทพอค่ะพี่แม่ค้าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทนะคะพี่ขาเริ่มจับขอบอย่างนี้นะคะพี่เริ่มจับขอบอย่างนี้แม่ค้าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทกันเลยค่ะส่วนองค์นี้จะเป็นปิดตาชีโบนะคะพี่ปิดตาชีโบองค์นี้นะคะพี่แม่ค้าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทค่ะพี่แม่ค้าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทกันเลยค่ะส่วนองค์นี้จะเป็นพระกิ่งค่ะพี่น่าจะเป็นพระกิ่งเขมรน้อยหรือเปล่าคะพี่ถ้าไม่ใช่ก็ขอโทษด้วยนะคะพี่นะคะน่าจะไม่ใช่แหละค่ะพี่องค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทนะคะพี่เป็นพระกิ่งเก่าโบราณไม่ทราบที่นะคะพี่องค์นี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทเลยค่ะส่วนองค์นี้ค่ะพี่ขาหนูก็ไม่ทราบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะคะพี่องค์นี้หนูก็ไม่ทราบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะคะพี่ขานะคะองค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทค่ะพี่องค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทกันเลยค่ะส่วนองค์นี้จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะคะพี่รูปหล่อหลวงพ่อเดิมองค์นี้นะคะพี่ขาแม่ค้าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทค่ะพี่แม่ค้าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทกันเลยค่ะอันนี้เหรียญใช่หลวงปู่รอดหรือเปล่าหรือว่าไม่ใช่นะคะพี่ถ้าไม่ใช่ก็ขอโทษด้วยนะคะพี่นะคะองค์นี้เป็นเหรียญโบราณค่ะพี่ด้านหน้าจะเป็นทรงเหมือนพระพุทธนะคะพี่แล้วก็ด้านหลังจะมียันอย่างนี้นะคะพี่นะคะองค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทค่ะพี่แม่ค้าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทเลยค่ะส่วนองค์นี้จะเป็นหลวงปู่ทวดนะคะพี่จะเป็นแหนบนะคะพี่จะเป็นแหนบหลวงปู่ทวดนะคะพี่ขาองค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทเหมือนกันค่ะพี่แหนบปู่ทวดองค์นี้นะคะพี่ขาขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทเลยค่ะส่วนองค์นี้เป็นปิดตาหลังแบบค่ะพี่ปิดตาหลังแบบหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันองค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทค่ะพี่องค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทกันเลยค่ะส่วนองค์นี้จะเป็นชินราชใบเสมาเป็นเนื้อโลหะนะคะพี่ชินราชใบเสมาองค์นี้เป็นเนื้อโลหะนะคะพี่ค่ะองค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทค่ะพี่องค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทกันเลยค่ะส่วนองค์นี้จะเป็นเหรียญในหลวงนะคะพี่เป็นเหรียญในหลวงค่ะพี่ขาจะเขียนว่าที่ระลึกนะคะพี่นะคะรอห้านะคะพี่องค์นี้ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทค่ะพี่เหรียญในหลวงนี้แม่ค้าขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทนะคะพี่แม่ค้าขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทพร้อมโอนเจ็ดร้อยบาทค่ะพี่ ส่วนอันนี้จะเป็นพระกิ่งคลองตะเคียนค่ะพี่ องค์นี้จะเป็นพระกิ่งคลองตะเคียนนะคะ พี่ขากิ่งคลองตะเคียนนี้แม่ค้าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทค่ะพี่ แม่ค้าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทกันเลยค่ะ ส่วนองค์นี้จะเป็นปิดตาหลวงปู่นาคค่ะพี่ ปิดตาปู่นาควัดห้วยจระเข้องค์นี้นะคะ พี่ขามีรอยจานด้วยนะคะพี่ แม่ค้าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทค่ะพี่ แม่ค้าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทกันเลยค่ะ ส่วนองค์นี้จะเป็นเหรียญหลวงปู่ไข่ค่ะพี่ เหรียญปู่ไข่วัดเชิงเลนองค์นี้ด้านหลังมีรอยจานนะคะพี่ ด้านหลังมีรอยจานนะคะ พี่องค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทเหมือนกันค่ะพี่ องค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทกันเลยค่ะ ส่วนองค์นี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อทองสุขนะคะพี่ เหรียญหลวงพ่อทองสุของค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่หกร้อยบาทค่ะพี่ องค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่หกร้อยบาทด้านหลังจะมีตะกรุดด้วยนะคะพี่ ด้านหลังจะมีตะกรุดค่ะพี่ขาเหรียญหลวงพ่อทองสุขนี้แม่ค้าขอไว้ที่หกร้อยบาทค่ะพี่ แม่ค้าขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทกันเลยค่ะ ส่วนองค์นี้นะคะ พี่ขาเป็นเหรียญ แป๊บนึงเหรียญอะไรเนี่ย เหรียญหลวงพ่อแดงหรือเปล่าคะพี่ เพราะเขาเขียนว่าวัดโบสถ์ตำบล โก่งธนูจังหวัดลพบุรีสองห้า สองห้าศูนย์สี่หรือสองห้าศูนย์ศูนย์นี่แหละหนูก็ไม่รู้ค่ะพี่นะคะ ตามภาพนะคะพี่ เหรียญนี้แม่ค้าขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะพี่ เหรียญนี้แม่ค้าขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะพี่ ส่วนองค์นี้จะเป็นกันหาชาลีนะคะพี่ กันหาหรือตันหาเนี่ยค่ะ พี่ถ้าพูดผิดก็ขอโทษด้วยนะคะพี่ ไม่รู้ว่ากันหาหรือตันหานะคะพี่ เนี่ยค่ะ องค์นี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทนะคะพี่ กันหาชาลีนี่ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทกันเลยค่ะ ส่วนองค์นี้จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อท่านคล้ายห่มคลุมนะคะพี่ รูปหล่อหลวงพ่อท่านคล้ายห่มคลุมองค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทเหมือนกันค่ะพี่ แม่ค้าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทกันเลยค่ะ ส่วนองค์นี้จะเป็นหลวงปู่ทวดเป็นเนื้อกะไหล่ทองนะคะพี่ หลวงปู่ทวดเนื้อกะไหล่ทององค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทจ้ะพี่จ๋า แม่ค้าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทกันเลยค่ะ ส่วนองค์นี้เป็นเหรียญไม่ทราบที่นะคะพี่ องค์นี้เป็นเหรียญโบราณไม่ทราบที่นะคะ พี่ขาองค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทเหมือนกันค่ะพี่ องค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทกันเลยค่ะ ส่วนอันนี้นะคะพี่หนูได้มาสภาพนี้เลยค่ะพี่ เป็นปกใบมะขามนะคะพี่ เป็นพระนับปกใบมะขามค่ะพี่ปกจิ๋วค่ะพี่ถ้าภาพไม่ชัดแอดไลน์ขอภาพเพิ่มเติมได้นะคะพี่ปกจิ๋วนี่ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทเหมือนกันนะคะพี่ปกจิ๋วใบมะขามเล็กๆอย่างนี้นะคะพี่ขาสามารถไปเลื่อมทองได้นะคะพี่เลื่อมกรอบทองทองก็สวยมากเลยค่ะพี่องค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทค่ะพี่องค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทนะคะพี่ขาพระหน้าปกใบมะขามค่ะพี่ขาโอเคนะคะพี่ถ้าพี่ๆคนไหนสนใจองค์ไหนยังไงถ้าเกิดว่าภาพไม่ชัดยังไง พี่ๆ add ไลน์มาหาแม่ค้าได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์ นะคะพี่ เดี๋ยวแม่ค้าถ่ายภาพเพิ่มเติมให้นะคะพี่ขา อี พี นี้ก็มีแค่นี้นะคะพี่ สวัสดีค่ะ